เก็บให้ดี
ขอขอผมถ่ายรูปหน่อย
ของโยมมันสุด
หลวงปู่
นี่เหรียญจากนั้นไหม ไปบูชา
เหรียญอ๋อไปบูชาบูชามาไปไปบูชาเหรียญมา
บูชาเขามาแล้ว ไปบูชาเหรียญมาเพื่อจะ
อ่า ปู่จะปู่จะ
เพื่อจะจะให้เขียนให้
นั่นน่ะ
อืม
อย่างสวยๆหาอะไร
ผม ถามหลวงปู่หน่อย หลวงปู่เสกพระทำไมพลานุภาพพลังงานสูงสูงหลวงปู่เดินธาตุขันธ์ยังไงขอรับ
อ้าวธาตุสี่ขันธ์ห้า
อ๋อ
ไม่ยากอะไร
อืม
แล้ว
ธาตุสี่ก็ดินน้ำไฟลม
อืม
ขันธ์ห้าหูตาจมูกลิ้นกายใจ
อืมหลวงปู่
ห้า
เสก
เก่งไหม
โอ้ ผมตรวจพลังงานพระด้วย
โอ้
ผม
เข้าท่าอยู่เนาะ
ครับว่าก็ปะผม เอ๊หลวงปู่นี่
แต่แต่
มันเก่งต่าง
แต่ของ เสกหมดแล้วพวกนี้
อืม
ๆโอ้ คือคนเอาไปใช้เนี่ย
อ๋อคนเราไปใช้ได้ประโยชน์
ต้องได้ประโยชน์ต้องประโยชน์ก็เมื่อกี้มาคุยกับคุณพรชัย
ได้ เออคนพรชัย
ว่าเออผมจะขอเป็นศูนย์ ไปสร้างบารมีหลวงปู่ที่เชียงใหม่ขอเป็นศูนย์เอา
เออ โอ้
นี่ไป วัตถุมงคลหลวงปู่ไปจำหน่าย
ได้ได้
ครับ ว่า
เอาไปก็ได้ที่นี่เขาจะซ่อมโบสถ์อยู่ในวัดนี้
ก็เห็นว่าคุยว่าจะซ่อมโบสถ์ซ่อมอะไรว่า
ซ่อมโบสถ์แล้วก็ทำกุฏิหลังหนึ่ง
ต้องทำอะไรหลายอย่างหลวงปู่ที่นี่เนาะ ต้องต้องสร้างโบสถ์ต้องทำกุฏิ
เราต้องสร้างให้มัน เข้าได้ดีๆหน่อย
ครับก็
เพราะว่าไหนๆมันก็ได้
ก็สาธุอนุโมทนาก็ ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจมาหาหลวงปู่เนี่ยว่าเออก็ขออนุญาตหลวง้ปู่ว่าจะไปเป็นศูนย์ที่เชียงใหม่จะไปเอ่อ
โอ เออ
ขอบารมีหลวงปู่แผ่กระจาย
เขาทราบอยู่แล้วเขาทราบอยู่แล้วทำไม
ครับก็ก็
เขารู้จักหมดแล้ว
โอกาสนี้ครับ
ตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆอยู่อาตมาไปเที่ยวทางโน้น
มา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 ให้หลวงปู่เจิมให้หน่อย
อาตมาขึ้นไปอยู่ทางเมืองเหนือ
หลวงปู่อยู่วัดไหนครับ
หลวงปู่สิมหลวงปู่ตื้อหลวงปู่อะไรไปหมด
โอ้
ได้ไปเผาอีกด้วย
ครับ
นี่ต้องเอาอย่างนี้ อย่างยอดเลย พระมีพลังเลย
อะไรนะเมื่อกี้ช่วงที่หลวงปู่กำลังพักผ่อนอยู่เนี่ยผมก็ทำไปรายการไปคลิปหนึ่งแล้วครับ
กำลัง กำลัง ว่าเป็นยังไง
ตอนตรวจพลังก็ว่าแต่ละรุ่นละรุ่น
เป็นยังไงเขาว่า
คือเป็นพระที่
มีอำนาจ
แนะนำให้ใช้ครับ
โอ้
แนะนำให้ใช้
อืม
โดยเฉพาะเท่าที่ความรู้ที่ผมมีเนี่ย ผม ยอมทั้งหมดครับหลวงปู่
ยอมไม่ได้หรอก้
โอ ยยอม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 
จริง
หลวงปู่ ไปสร้างสืบพระศาสนา สืบเอ่อ พลังงานให้กับ
หลวงปู่สิมหลวงปู่เตยหลวงปู่สิมหลวงปู่นั่นนั่นขึ้นไปหากันอยู่โน่นหมด
คนเขาจะได้ใช้ อ๋อสมัยโน้นเหรอครับ
เออสมัยโน่น
อืม
ท่านยังมีชีวิตอยู่โน่น
ครับ
ญาติโยมแม่อุ้ยพ่ออุ้ยอยู่โน่นละ
หลวงปู่ก็ไปมาหมดที่เชียงใหม่เนาะ
โอ้ย ไปอยู่เป็นสามสองสามปีเลย
อ๋อหลวงปู่อยู่วัดไหนล่ะครับ
อยู่วัดสันติธรรมบ้างไปอยู่วัด
อ๋อ วัดสันติธรรมอ๋อ
เออ ถนนสร้างเผือก
ครับ
ไปไปทั่วหมดละ
อืม เออ
สิบหกปีออกเที่ยว
ครับไป
จึงได้กลับมาอยู่นี่
จาริกไปไปอ๋อ
ออกเที่ยวธุดงค์สิบหกปี ไม่ใช่เล่นนี้ ยังว่าเลยไปเจอสวนสวนเสือนี่
ครับที่ที่มาที่ไปเนี่ยหลวงปู่มันมันเป็นยังไงเหรอครับ
ฮะ เสืออันนี้มันเขาขังไว้
อ๋อที่ไหนหลวงปู่
ใหญ่อยู่ที่พุทธตนน
โอ้
สวนเสืออย่างใหญ่จน
อื
หก
ม
หกศอกมัน
อืม
ยาว เสือเสือเสือคนปรากฏนะ
ครับ
ไม่เสือตะกุดเดียวนั่นนี่หายากนะ
อืม
รุ่นอาตมามันตายหมดแล้ว <laughs> เสียงหัวเราะ
ปีปีนี้หลวงปู่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ยแปดสิบเก้า
โอ้
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแล้วแปดสิบเจ็ดแล้ว
อืม
แปดสิบแปดเข้ามาเลยนี่ มีเสื้อมาโยมเนาะ โยมแขนมีสาย โยมแขนกลับไปบ้านเลย
เอาไปแจกได้ไหมครับ
ไปได้จะแจกเขาใส่คออยู่โอ้ยรุ่นนี้
หลวงปู่ ครับ
รับประกันเลย ตรงต้นไม้ควายชนนี่เป็นไร
อ๋อสาธุ
รุ่นนี้
หลวงปู่เอาเอาที่มันได้พลังทรัพย์ได้เยอะๆหน่อยจะได้บำรุงพระศาสนาได้ตามต่างชาติฝัง
นี่แหละมันต้องได้มันมันต้องได้ มันต้องได้เนี่ย มาอยู่นี่ก็ได้หลายหลายหลายหมื่นนะ
<laughs>
หลายล้านแล้ว
เดี๋ยวให้ให้ปู่เขียนให้พี่แป๊บนึงจ้ะ
วันนี้วันนี้ดีหน่อยนะพี่นะคนไม่เยอะ
เย่
ผมตั้งใจมาหลายเดือนแล้ว
โอ
อ่ะ
้
นายโยม ยังยอดเลย
ปู่ผมด้วยนะครับ
เออเลย อันนี้ไปก่อนหาสายใหม่ ใส่ที่บ้าน
เดี๋ยวไปไปกอดเลย
รับรองเลยรุ่นนี้
แม่ พี่พี่หนึ่งบอกว่า ตอนที่แม่มาครั้งแรกแม่ชอบมากอะ
อืม
แม่ชอบองค์นี้มากเลยอะ จริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยแม่ว่าจะเช่าแล้ว
นั่นแหละแกชอบรุ่นเรียนเดียว
ใช่อะ
รุ่นหลวงปู่ศิลาน หลวงปู่นี่ตายคาผ้าเหลืองเลย
หลวงปู่ศิลานี่เป็น
เป็นอุปชาของอาจารย์
อ๋อเป็นอุปัชฌาย์ของหลวงปู่
นี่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 ดูวาดวันนี้เนี่ย
อืม
อาจารย์สิงห์อาจารย์มั่นมานี่หมด
อ๋อ
สร้างด้วยกัน อาจารย์มั่นอาจารย์ฟั่นมานี่หมด
อืม
รู้กันหมด จากนี้ไปก็สิบกว่ากิโล
อืม
ไปหาท่าน
ไม่รู้จัก
นี่แต่อาจารย์ศิลาท่านมาอยู่ที่นี่
อืม
มรณภาพอยู่นี่
นี่สายสิญจน์หลวงปู่สุธรรมอันนี้หลวงปู่สุธรรม
นี่พอท่านเสียแล้วทีนี้ อาตมาก็ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วก็หนีออกไปเที่ยวกรรมฐาน
อืม
สิบหกปี ออกไปเที่ยวกรรมฐานสิบหกปีแล้วก็ กลับมามาเผาศพท่านนะ มาเผาศพให้ท่าน เอาของมาให้ก่อน
ปู่ปู่จะเข้าห้อง
ได้ของแล้วเดินหน้ามาหาหลวงปู่
ไปเถอะ
นี่นี่นี่
วันนี้กำลังพักผ่อน
นั่นนี่เลยยอดเลย
รับรับกับมือหลวงปู่มอบให้ผมกับมือ
อ่า ลองเลย
อ่า
อ๋อเจอผมด้วย
เออ
เจอไม่ด้วย
เจอมาได้ครับ
เจิมกับป๊าป๊าก็พอแล้ว
คนอื่นเขาไม่ทำทำเจอเจอทุกคนนั่นแหละ
เจอทุกคนโอ
มาด้วยกัน
้
โอ้ยอันนี้ยอดนะ
อืม
เขาจึงหากันอยู่ทุกวันนี้กูตื้อรุ่นรุ่นรุ่นไกลรุ่นนี้นี่
สาธุ เดียวกัน
โอ
ผม้ได้ยินว่า หลวงปู่สิมนี่เย็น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 หลวงปู่
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้
คนอื่นอยู่วัดใกล้ๆกัน
หลวงปู่ตื้อก็เก่งเก่งเก่งมากเลย
เก่งวิทยองค์เก่งเขานี่
ตั้งตั้งจิตตั้งใจมากราบโดยตรงโอ้ได้สมปรารถนา <laughs> ได้ของดี
หลวงปู่ตื้อหลวงปู่ตื้อนี่รุ่นเดียวกับหลวงปู่แหวนนะหลวงปู่
เออรุ่นเดียวกับหลวงปู่แหวน
กลับไปด้วย
ครับ
อืม
ปู่แหวนก็ตายเหมือนกัน
ผมขอเรียนถามหลวงปู่นิดนึงว่า ผมตรวจพลังงานพระนี่มันมีอะไรผิดไหมครับหลวงปู่
ไม่ผิด
เพราะผมก็นอบน้อมขอขมาทุกครั้งนะครับ
เราเราอยากนั้นเราอยากรู้ไม่เป็นไร
อ๋อ
เอาใครเอาให้ เออ
สาธุสาธุสาธุ
คือราชจะมาหาหลวงปู่
เออ มาหลวงปู่มา
เนี่ยนะ หาหลวงปู่
หลวงปู่มา
น้ำไม่ค่อยท่วมแถวนี้มาได้สบาย
อืม
ทางอื่นกลัวน้ำ
อืม
แต่วันนี้ก็ดีอย่างนะพี่
ครับ
เรามาคนก็ไม่เยอะ
คนไม่เยอะแล้ว
ใช่
คนไม่ค่อยเยอะ
อืม
แล้วเราก็รู้แล้วด้วยอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะ เรารู้แล้ว
แต่ญาติโยมเมืองเชียงใหม่เออวะ
อืม
ก็คอยอยู่นั้นอาบน้ำสองน้ำทุกวัน
มา ผมขออนุญาตจะไปแผ่บารมีหลวงปู่ให้ดังทั่วเชียงใหม่นะ
อ๋ออ๋อหมดหมดเลย
หลวงปู่หลวงปู่อนุญาตไหมครับ
เขาว่าน่าจัดการเลย
โอ้สาธุ
จัดการเลยจัดการเลย โอ้ได้ของดีฝากพ่อแม่เราเว้ย
โอ
มา
้
เดี๋ยวจะขออนุญาตตรวจพลังงานให้หลวงปู่ดูหน่อย
ตัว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 ลองดู
ว่าผมทำยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เก่งอยู่แล้วเอาเลยเอาเลยเปิดเลย
เอาตรวจก่อนหลวงปู่นี่แหละที่รักกัน
เปิดเลย ไม่ห่วงไม่ต้องห่วง ตรวจ ตรวจดูให้หมด พลัง หลวงปู่อยู่คนที่เออโน่นโน่นโน่น โน่น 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 โน่นโอ้เก่งเก่ง เก่งเก่ง
หลวงปู่ใช้ธาตุอะไรอ่ะพลังทรัพย์แรงแรง
อ้าวหลวงปู่ท่าน้ำดีเย็นนี่
เอาธาตุน้ำ
เออเย็น
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโอ
โอ้นี่อยาก้
ยแต่หลวงปู่ ดีทุกประการ
เขียนให้ละ
วันนี้ ดีใจมากหลายมากแท้หลวงปู่
โอ้โอ้โอ้
มีความสุขมากที่ได้เจอหลวงได้กราบหลวงปู่แล้ว
คนก็ว่าอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อ่ะขออนุญาตไม่ไม่ขอเปิดกล้องผมขอกราบครับ
คืออาตมาลง ลงมาอยู่ภาคกลาง
สาธุสาธุสาธุสาธ
ออกจากภาคกลางลงภาคุใต้
สาธุสาธุสาธุ
ออกจากภาคใต้ไปภาคตะวันออก
สาธ
ไปทุกด้านุ อ่ะ
เรียกว่า ว่า
อยู่ดีเลย
สาธุสาธุสาธุ
เอาดีเลยขึ้นไปเชียงใหม่ก็จะไปทำ
สาธุสาธุสาธุ
อยู่นั่นอันดับแรก
อืม
ไอ้นั่นก็ออกไปอยู่เชียงรายปีหนึ่งพรรษา มาอยู่ทางเชียงใหม่หนึ่งพรรษา
อืม
แล้วกลับลงมานี้ ลงมาภาคกลาง ไปอยู่ภาคใต้อีกสองสาวสองพรรษา อยู่ภาคตะวันออกอีก ทางจันทบุรีอีกสองพรรษา ไปได้สิบหกปี จึงกลับมา
หลวงปู่หลวงปู่ พระบางรุ่นหลวงปู่ คงกระพันนำหลวงปู่เอาธาตุอะไรนำธาตุไฟ
ธาตุไฟ ถ้าคงกระพันเยอะ
อยู่ยงคงกระพันเนี่ยครับ
ฮะ
แต่หลวงปู่ทำได้ทุกธาตุนี่ผมรู้
ทำได้ทุกภาคนี่
ทุกธาตุทุกหลวงปู่
ถ้าปลุกเสกเราขังเลย
ผมผมอย่างนี้นะหลวงปู่ผมเรียนหนังสือวัดเจดีย์หลวงนะครับ
มา โอ้
มมรนั่นนะ
อาจารย์อาจารย์มหาทองอินทร์ท่านเป็นเจ้าวาดวัดสันติธรรม
อาจารย์มหาทองอินก็เก่ง
แต่ก่อนท่านไปอยู่นอนไปอยู่ถ้ำป่าจรุย
ครับ
ไปจำพรรษาด้วยกันแล้วกลับมา
อืม
กลับมาได้ยินท่านว่ามาอยู่เชียงใหม่เป็นเจ้าขุนแล้วนะ
อืม
มาไม่กี่ปีสองปีที่สองตายพอดี
วัดสันติธรรมเป็นวัดสายวัดป่านี่แหละ
วัดป่าค่ะวัดป่า
วัดป่าสายอาจารย์มั่นหลวงปู่ตื้อหลวงปู่สิม
ครับหลวงปู่สิม
แล้วคนแรกๆก็หลวงปู่แหวนหลวงตื้อ
โอ้หลวงปู่แหวนโอ้
ไม่ลงไม่ต้องเกี่ยว
หลวงปู่อยู่กับชาวบ้านนี่เนาะ
อ่าอยู่กับชาวบ้านธรรมดา ไม่ยังไม่ยังอยู่ต่อไป
เอ้ยคนมาหาอยู่แล้วหลวงปู่
ไม่อดอยู่แล้ว
ต้องเยอะเยอะแยะ
ถึงอินเดียโน่น
เดี๋ยวผม ผมจะมาบ่อยๆเนี่ย
ทางนี้ก็เชียงใหม่อะไรลำปาง
เดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆผมจะมาบ่อยๆเออ
มาหมด <laughs> ไปดูเลย
แต่ผมว่าผมมา อรหันต์แล้ว
ไม่ต้องถามแล้วครับ ไม่ต้องถามแล้ว
ได้มาได้มาอยู่ใกล้ก็มีความสุขแล้วครับ
ไม่ต้องถามแล้ว ก่อนก่อนจะมาหาหลวงปู่นี่ ผมตรวจพระหลวงปู่มาแล้ว อ่ามาต้องมาต้องมาต้องมา แต่ที่หลวงปู่พูดว่าอ่า พระที่ปฏิบัติยังไม่ถึงก็ช่วยศาสนาไปเนาะ
เออช่วยกันไปดูแลไป
ครับมันก็มีหลายขั้นหลาย
มันดูไปอย่างนั้นน่ะถ้าไม่ดู
ก็สมัยหลวงปู่สมัยพุทธกาลนะหลวงปู่เนาะ
โอ้ย
มี
โอ้น้ำ
อะไรล่ะคะพี่
พระอริยสงฆ์เยอะ
ฮะ
ครับ
เอาอะไรคะ
ในสมัยนั้นแต่สมัยนี้มันไม่ค่อยมี
ก็อยากมองดู ว่า
เสียงน้ำ
อื
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันทุกข์มันยาก
ม
ว่า
ครับ
ว่ามีโอกาสก็ติดแอร์ให้
ในเบื้องต้นต้องทุกข์ยากซะก่อน
อืม
ไปหาอยู่หาสันไปบำเพ็ญไปเรื่อยนั่งภาวนา
ครับ อืม
ออกป่าออกลง
ครับ
น้องตาทั่วไปทั่ว
อืม
พบสิงห์พบเสืออะไรเสือจะพวกนี้
หลวงปู่
จับมนุษย์
หลวงปู่ หลวงปู่ไปออกธุดงค์นี่ไปเจออะไรที่
มันก็มีเลย
จะเล่าเรื่องให้
หนึ่งพวกพวกนี้พวกเสือเนี่ย
ศรัทธาญาติโยมฟังไหม
อืม
ไปเห็นเสือเข้าไปดูในคอกมันเขาปล่อยไว้
อืม
ก็เข้าไปดูมัน
อืม
เขาก็เลยถ่ายรูปไว้
อ๋อ
มาไปเข้าสวนเสือ สวนสัตว์อยู่ที่พุทธมณฑล
อืม
เขาก็เลยถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์
อืม
เอานี่เก่ง
อืม
ถ้าไม่อดทนจริงๆไม่ได้ดิ เราเป็นคนอดทนทุกอย่าง
อืม
ให้ดีไล่ใครไปคนเดียว โอ้ยไม่ได้ ถ้าไปจิตใจมันออกจากนอกก็ตายแล้ว
อืม
กลัวคนจะอิจฉา
ผมไม่อยากรวยผมอยากมีเรื่อยๆมีความสุข
นั่นแหละมันมีเรื่อยๆแหละคนละอิจฉา
ให้มีให้มีกำลังไปเที่ยวทำบุญทำทาน
เขามาหาว่าเรารวย
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นคนมาหาเนี่ย
พี่ถ่ายมากผมถ่าย
ได้ค่ะได้ค่ะ
มันต้องทุกอย่าง มันมีมันมีชานหมาก ปลูกเสกอย่างนี้ เอาคนเอาไว้ที่บ้านนะคนจะมา ห่มมาซื้อของคอยดู
อืม
ถ้ามีข่าวของขายอยู่
ทำไม
กลัวอย่างเดียวกลัวจะตื่นสายนะ บอกเลย
ลูกชายผมวิ่งผ่านบ่อยๆแถว
เออบอกมาเลย
สกลนคร
มานอนพักผ่อนที่นี่ก็ได้
ก่อนก็ไปกราบหลวงปู่สุธรรมก็